สวัสดีค่ะมัชชิมัชฉิ มิงกะลาบา How are you บ่องชู สลังเฮโยนะคะ หนีห่าวค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนวันนี้ คืนนี้นางฟ้าจะทำ topic ฟินฟินละมุนต่อใจให้ฟังนะคะ ออกแบบว่าแนว skinship กรุบกริบกรุบกริบ 18 บวกนิดๆนะคะ เสน่ห์ใดในตัวคุณนะคะ ที่เขาหรือเธอคนนั้นชอบมากคลั่งรักคลั่งไคล้ไม่ไหวเรามาดูค่ะว่าเสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยเป็นมากเลยนะคะ เวลาที่เก็บไป Imagine จินตนาการนึกถึงคุณนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ เสน่ห์ใดในตัวคุณเหรอ คุณเป็นคนสองคนในร่างเดียวอะ เป็นคนเหมือนแบบว่าสองบุคลิกอะ Judgment คุณเป็นคนแปลก บางอารมณ์คุณก็ดูแบบว่าลึกลับซับซ้อน บางอารมณ์คุณก็ดูร่าเริงสดใสเซ็กซี่ บางทีคุณก็ดูเหมือนแบบว่าใจดี แต่บางทีคุณก็มีความร้ายกาจตัวแสบนะคะ เสน่ห์ใดในตัวคุณเหรอคะ คุณเป็นคนที่เข้าถึงยากลึกลับ มีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดมากๆเลย ดึงดูด passion ดึงดูดการแบบว่าทุ่มเท offer หรือดึงดูดการพูดความจริงของเขาที่แบบเก็บงำซ่อนเร้นไว้กับคุณ คล้ายๆว่าแค่มองหน้าคุณน่ะก็รู้สึกแบบว่ากล้าๆกลัวๆตุ้มๆต่อมๆนะคะ เสน่ห์นี้เองที่ทำให้เขาต้องเปิดเผยหมดใจว่าเขารักคิดถึงหวงห่วงแคร์แล้วก็การแบบว่าทำบุญ การวางตัวในการใช้ชีวิต คุณอาจจะเป็นคนใจดีนะคะ สายบุญ ชอบทำสมาธิ ชอบฟังธรรมะ หรือเป็นคนที่มี passion มีพลังงานบวกเกี่ยวกับการแบบว่า เล่าเรื่องสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ได้พบเจอมาให้เขาฟัง มันทำให้เขารู้สึกว่า เออ ทำไมการได้คุยกับคุณแล้วสบายใจจังเลย มันเหมือนจิตวิญญาณของเขาได้ผ่อนคลาย Higher Self ของเขาได้ผ่อนคลาย คล้ายๆว่าไพ่ Judgment ใบนี้จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มันเป็นไพ่ Higher Self ไพ่จิตวิญญาณที่แบบว่าถ้าคุณไม่เข้าใจว่าคุณมาอยู่จุดนี้ได้ยังไง ทำไมถึงต้องเจอคนนี้ ทำไมถึงต้องผ่านมาอยู่จุดนี้ นั่นแหละค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณ คุณเป็นคนเข้าใจทุกบทบาทวางแผนชีวิตดี แล้วก็balance พลังงานได้อย่างดีเยี่ยม ใครต่อใครเลย ยอมที่จะเป็นศิโรราบ ยอมที่จะทำตัวแบบตัวเล็กตัวน้อยฟังคุณ หรือว่าให้คุณอยู่ในชีวิต คล้ายๆว่าถ้าคุณกับเขานะคะ อายุแบบใกล้เคียงกัน หรือถ้าคุณอายุน้อยกว่าเขาอะ เสน่ห์ในตัวคุณคือคุณทำให้รุ่นพี่คนนี้หยุดฟังคุณ แล้วก็เข้าใจการสื่อสารของคุณโดยแบบไม่มีข้อแม้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่เก่าแก่หัวโบราณ คำพูดคำจาของคุณมันเหมือนแบบว่าทำให้เขานึกถึงตอนเด็กๆ หนุ่มๆ สาวๆ หรือสมัยคุณตาคุณยาย คุณอาจจะใช้สัมบัติสำนวน มีคำพูดที่มันแบบว่า โบราณโบราณ เช่นแบบว่า สนิมสร้อย กะเหล่อเกี้ยวพาราสี สบถถ้อยคำหรือว่ามันเป็นคำพูดที่แบบมันต้องได้ยินสมัยคุณตาคุณยายอะนะแบบแล้วคุณมาพูดอะไรเงี้ยมันช่างน่ารักจริงๆเลยเสน่ห์ในตัวคุณคือคำพูดนะคะการแสดง reaction หรือ พลังงานที่ส่งออกไปให้เขามันทำให้เขาแบบตกหลุมรักคุณแบบหมดใจเลยนะคะนี่คือพลังงานใบแรกไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Judgment นะคะ ไปต่อค่ะเสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาคลั่งรักไม่ไหวคุณเหมือนบ้านคุณเป็นความมั่นคงทุกๆครั้งที่เหนื่อยจากงานนะคะทุกๆครั้งที่หายไปทำ activity สิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อได้คุยกับคุณได้เจอคุณน่ะคุณเป็นเหมือนบ้านน่ะอบอุ่นจังเลยอะคุณเป็นความมั่นคงทางจิตใจหรือ inspiration passion ที่เขามีงานที่เขาบ้าพลังทำหรือเงินที่เขาหาทุกวันนี้คล้ายๆว่าอยากจะมีความมั่นคงให้คุณนั่นเองนะคะพลังงานคุณกับเขาหรือว่าคนที่เข้ามาฟังนะคะจะมีเลข4อาจจะเกิดวันที่24หรืออาจจะมีวันที่เลข20นะคะ คุณกับเขาหรือคนที่รักคุณแคร์คุณนั้นน่ะเขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูพลังงานของคุณเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านไปไหนก็ไม่สุขใจเหมือนกลับบ้านคล้ายๆว่าไม่ว่าเขาจะไปเจออะไรมามากมายพอคุณ กิ้ง โทรมาสวัสดีอยู่ที่ไหนเป็นอะไรกินอะไรหรือยังเขารู้สึกฟังแล้วมันแบบโอ๊ยชื่นใจจังเลยสุดท้ายเราก็ได้กลับมาหาเธอนะคะถ้าคุณกับเขาเคยแบบอยู่ด้วยกันมีบริบทของการแบบอยู่ด้วยกันค้างคืนหรือใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บ้านเดียวกันเขาอยากบอกว่า อยากจะกลับมาซบอกอยากจะกลับมาชิมลิ้มรสเสน่ห์ปลายจวักของคุณอยากมานอนกอดคุณอกอุ่นๆของคุณฟังคุณพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะแบบเหนื่อยล้ามาทั้งวันอ่ะพอได้หยุดที่คุณเจอคุณแล้วมันหายเหนื่อยเลยนะคะเสน่ห์ใดในตัวคุณคุณมีความเป็นแม่ศรีเรือนเป็นแบบคนที่เนียบเป๊ะคุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เจ้าระเบียบเนียบเป๊ะทุกสิ่งอย่างแบบโอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยบ้านไม่รกแล้วก็มีพลังงานความสะอาดเป็นแบบทำอาหารเก่งด้วยหรือมีคล้ายๆว่ามีความละมุนในตัวมันทำให้เขารู้สึกแบบอยากมาเจอคุณมาหาคุณอยู่กับคุณแล้วมันรู้สึก สะอาดจังเลยนะคะมันบอกไม่ถูกมันเป็นความแบบละมุนสะอาดกลิ่นแบบคุณอาจจะเป็นคนที่มีกลิ่นหอมตัวหอมไม่ว่าน้ำหอมหรือว่าตัวของคุณจะหอมเขารู้สึกว่าอยากสูดดมกลิ่นนั้นจากตัวเธอมันสะอาดมันเบามันรู้สึกอบอุ่นละมุนแบบบอกไม่ถูกนะคะคนคนนี้น่าจะแบบคลั่งรักแล้วก็ชอบแล้วก็ ถูกจริตกับ reaction หรือไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็นมากๆเลยแบบจริตของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าชอบแบบนี้ชอบแบบนี้โดนแบบนี้ตรงแบบนี้ตรงนี้ก็คือคุณผู้ฟังนั่นเองนะคะ ไปต่อนะคะ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาชอบมาก ชอบไม่ไหว เด็กดื้อตัวแสบ เสน่ห์ในตัวคุณคือคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองเก่งมาก คุณเป็นคนฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ทันโลก คุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่าไม่ว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรคุณก็จะเข้าใจหมด ช่วงนี้เขาฮิตอะไรกัน ช่วงนั้นเขาฮิตอะไรกัน หรือคุณเป็นคนที่เหมือนแบบเก่งอะ เก่งโซเชียล เก่งไอที ทันโลก คุณอาจจะอ่านหนังสือเข้าแพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มนี้ เวลาที่เขาถามอะไรคุณเขาจะรู้สึกว่าตายแล้ว นี่คุณเนี่ยเป็น Google เดินได้หรือเปล่าเนี่ย ถามอะไรก็รู้ไปหมดเลย รู้เยอะจังเลย แสบมากเลย คุณเอาเวลาไปศึกษาตรงไหนนะคะ เขาอยากรู้จังเลยว่าคุณเนี่ยทำไมถึงได้แบบว่าฉลาดได้ขนาดนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง น่ารักเซ็กซี่ หรือบางทีก็มีความดื้อร้ายกาจตัวแสบ แต่ภายใต้ความดื้อของคุณน่ะมันตรงใจมันโดนใจเขา มันทำให้เขาอยากจะปราบพยศคุณมากๆเลยนะคะ และด้วยความแบบว่าถ้าเขาเคยมีบริบทอยู่กับคุณแบบ เช้ากลางวันเย็น 24 ชั่วโมงอะเขาอยากบอกว่าอยากอยู่กับเด็กดื้อทั้งวันไม่อยากไปไหนไม่อยากออกจากบ้านอะอยู่กับคุณอยากอยู่แต่ในห้องสิงอยู่ที่บ้านทำนู่นนี่นั่นร่วมกัน ทำกับข้าวเลี้ยงสัตว์อ่านหนังสือ นั่งฟังเพลงดูหนังคือเวลามันหมดไปไวมากเสน่ห์ในตัวคุณคือคุณทำให้วันหนึ่ง 24 ชั่วโมงของเขาเนี่ยมันผ่านไปไวมากเลยอยากจะหยุดตรงนี้อยากจะซื้อเวลาไว้กับคุณนานๆนะคะความน่ารักของคุณมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนที่คอยดูแล take care เขาอยากจะเป็นผู้ปกครองของเด็กดื้อตัวแสบอย่างคุณมากๆเลยนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กแล้วก็มี ทัศนวิสัยในการใช้ชีวิตแบบทันโลกอะค่ะเขาชอบเขารู้บอกว่าคุณเนี่ยฉลาดฉลาดเกินเด็กมากๆเลยนะคะคุณเก่งฉลาดแล้วก็ อยู่ตรงไหนก็มีพลังงานที่แบบว่า คล้ายๆว่าบางเรื่องอะเขาไม่ได้อ่านข่าวเขาไม่ได้ดูข่าวแต่คุณก็แบบเออเธอวันนี้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้ขึ้นนะเขาบอกอ้าวเหรอเออดีจังเลยอะเล่ามาเล่ามาชอบฟังในสิ่งที่คุณพูดในสิ่งที่คุณเล่ามันเพลินมันฟินนะคะ ไปต่อนะคะเสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาคลั่งรักคลั่งไคล้ตกหลุมรักไม่มากเวลาคุณงอนค่ะเสน่ห์ในตัวคุณน่ะเวลาที่คุณงอนนิ่งเงียบลึกลับหันหลังให้ไม่ตอบแชทดองแชทไม่ทักหา take action หายไป10ชั่วโมง10วัน แค่10ชั่วโมงแล้วกันถ้าหายไป10วันเขาต้องอกแตกตายเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยคุณทำให้เขาคลั่งให้เขาหัวจะปวดทรมานตรอมใจคิดวิเคราะห์วิตกเครียดกังวลคิดว่าคุณแบบไม่พอใจอะไรเขาไม่ถูกใจอะไรเขางอนเรื่องอะไรบางทีถ้าคุณแบบปิดโทรศัพท์ลืมที่ชาร์จแบตหรือว่าหลับไปหลายๆชั่วโมงอะคุณทำให้ใครคนหนึ่งฟุ้งซ่านว้าวุ่นแล้วเป็นห่วงอาจจะส่งข้อความมารั รัวๆ หรือถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็อาจจะแบบมาเคาะเลยเธอเป็นอะไรหรือเปล่าสรุปไม่มีอะไรคุณหลับค่ะเนี่ยแหละค่ะเสน่ห์ในตัวคุณ คุณมีอิทธิพลคุณสำคัญกับเขามากๆ หายไปไม่ได้เลยหายไปปุ๊บเครียดปั๊บคิดเยอะปวดหัว แล้วก็ว้าวุ่นร้อนรุ่มตรอมใจมากๆเลยนะคะ นี่คือเสน่ห์แบบอัจฉริยะของคุณที่ไม่มีใครจะมาเทียบทานเทียมทานได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เขาแคร์รักห่วงใยแล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าหายไปเลยนะ แค่แบบ10 ชั่วโมงเนี่ยก็แทบจะบ้าแล้วถ้าหายไป 10 วัน คุณงอนเขา10 วันเนี่ยตายค่ะบอกเลยค่ะว่าตายกินไม่ได้นอนไม่หลับทรมานแล้วก็คิดถึงที่สุดเลยนะคะ คุณเป็นคนแปลกลึกลับ มีความ limited ไม่เหมือนใคร ความฉลาด ความเก่ง ความแบบ บอกไม่ถูกอะ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบ เหมือนนางเอกในหนังสือการ์ตูนน่ะ นางเอกในซีรีส์ที่เขาชอบอะไรแบบนั้น แบบนั้นเลยอะ คุณเป็นคนที่อาจจะแบบมีคำพูด มี trick ในการใช้ชีวิตที่มันแบบนุ่มละมุนโบราณ แต่ว่าภายใต้ความโบราณนั้นน่ะ คุณมีความทันสมัยของการแต่งตัว มีไลฟ์สไตล์หรือว่าทันโลกอะค่ะ มัน alert มันบอกไม่ถูกว่าคุณเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆชอบมากจ้ะ คลั่งที่สุด แล้วก็ไม่อยากจะให้หายไปเลยสักวันหนึ่งนะคะ ลึกลับ น่ารัก แปลก limited แม่ศรีเรือน เจ้าระเบียบเนียบเป๊ะ ขี้งอน แล้วก็มีบ้างที่แบบเซ็กซี่ ดึงดูด โอ๊ย ครบจบที่คุณเลยค่ะ มันทำให้เขาแบบ ฮะ พี่จะไปมองใครได้ล่ะ แค่น้องเนี่ย พี่ก็เหมือนแบบเอาออกจากหัวไม่ได้แล้วนะคะ คุณไปสิงอยู่ในใจในหัวใจเขาเสมอเลย หลับตาก็คิดถึง ตื่นมาก็คิดถึง เวลาเจออะไรที่แบบสวยๆ งามๆ ก็นึกถึงคุณตลอด อยากซื้อให้ อยากทำให้ อยากพาไป นี่คือเสน่ห์ของคุณที่มัดใจเขาหรือเธอคนนั้นได้อยู่หมัดเลย ราศีเมษ ราศีตุล ราศีเมษ ราศีตุลนะคะ ราศีกุมออกมานะคะ ไปต่อค่ะ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาคลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็ love มากๆ เสน่ห์ใดในตัวคุณล่ะคะที่เขาคลั่งไคล้ love hurt มากๆ ก็คือเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณแล้วเขาต้องแยกจากคุณ เวลาที่เขาได้มี passion ด้านร่างกายได้ skinship ได้กอดได้อะไร แต่เขาจะต้องแยกกลับไปทำงานกลับจังหวัดเขาประเทศเขา คือเหมือนมันแบบมันเป็นความโหยหาที่มันไม่อยากแบบจากอะ มันเป็นความเจ็บปวดที่แบบทั้งๆที่ไม่ได้เลิกกันนะ แค่จะต้องกลับบ้านก็แบบไม่กลับได้ไหม อยู่ต่อได้ไหมอะ ขออยู่ตลอดไปได้ไหม โหยหวนมาก เสน่ห์ใดในตัวคุณล่ะคะ ความน่ารักนุ่มนวลเซ็กซี่ ความ skinship ที่มันแบบสิงร่างกันน่ะ มันทำให้เขาเสพติดคุณ แล้วมันทำให้เขาไม่อยากจาก ไม่อยากกลับ ไม่อยากไป หรือไม่อยากจะบอกว่าแยกจากคุณเลยนะคะ แทบจะไม่อยากอาบน้ำเลยแหละ ถ้าแบบได้นอนเชยชมอยู่ตัวติดคุณน่ะ ไม่อาบน้ำได้ไหมอะ อยากแบบว่า สูดดมกลิ่นหอมของคุณให้มันแบบติดให้มันแปดเปื้อนเขาแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าทำตัวเหมือนแบบว่างอแงอะไรเงี้ยคุณก็แบบไม่ได้สกปรกไปอาบน้ำนะคะนี่คือเสน่ห์ในตัวคุณที่แบบถ้าใครได้เข้าไปมีความสัมพันธ์ด้าน skinship แนบชิดแนบเนื้อเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นจะเหมือนตกลงไปในหลุมสวัสดที่มันเหมือนว่าโดนขุดไว้แล้วมัน หลงมันอบอวลมันเหมือนแบบ อยากจะเช้าถึงเย็นถึงไม่อยากหายไปไม่อยากจากกันนะคะแบบมีช่วงเวลาหรือว่ามีบริบทที่แบบว่าลับๆไม่ได้อยากจะ ติดคุณอยู่อย่างนั้นสมมติว่าไปดูหนังก็จับมือตั้งแต่หนังเข้าโฆษณาจนแบบจบเรื่องอะ <laughs> เขาเหมือนแบบว่าจะฉวยโอกาสเสน่ห์ในตัวคุณมันทำให้เขาอยากจะฉวยโอกาสถูกเนื้อต้องตัวคุณตลอดเวลาแบบสิงร่างได้ก็อยากจะสิงอะค่ะเขาจะเดินกับคุณจะโอบจะกอดจะนัวเนียโอบไหล่โอบเอวคืออะไรก็ได้ขอให้ฉันได้โดนตัวเธอฉันชอบนะคะเสพติดคุณมากๆเลยผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มี sex appeal ดึงดูดแล้วคุณเป็นคนที่มีทรวดทรงองค์เอวหรือก็คือเป็นสเปคเขานั่นแหละค่ะเขาเลยรู้สึกว่าก็มันหวงอะเดินในที่สาธารณะก็อยากจะโอบอยากจะกอดอยากจะควงให้คนรู้ไปเลยว่าเขาอะเป็นเจ้าของร่างกายหัวใจของคุณนั่นเองนะคะคนคนนี้เป็นอะไรมากไหมอะคนอวดแฟนแบบขี้อวดแล้วก็ขี้หวงใครมองคุณไม่ได้แบบเอามือปิดตาปิดตาอย่าไปยุ่งอย่าไปมองหวงหนักมากนี่คือเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกเช่นนี้นะคะ ไปต่อค่ะ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาคลั่งรักคลั่งไคล้หลงหวงไม่ไหวแปดดาบ ก็คุณคิดดูแล้วกันน่ะทุกๆครั้งที่แยกจากคุณน่ะเขาจะเหมือนแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะอารมณ์เสียหัวเสียทุกๆครั้งคนคนนี้นะคะเวลาที่จะต้องกลับบ้านกลับจังหวัดกลับประเทศเขาหรือต้องแยกกับคุณหรือไปทำงานต่างจังหวัดใดๆก็แล้วแต่เขาจะรู้สึกว่าแบบเมื่อไหร่จะเจอเมื่อไหร่จะเสร็จงานว้าวุ่นว้าวุ่นอยากไปหาอยากไปหานะเหมือนคนโดนดีดอะไรใส่อะไรคุณไปดีดน้ำมันพรายใส่เขาหรือเปล่าเขาเลยรู้สึกว่าทำไมฉันถึงได้แบบว่า เฮ้อเหมือนโดนแบบติดกับดักบ่วงสวาทของเธอนะคะนึกถึงแต่หน้าคุณอยากจะไปกินข้าวกับคุณไปหาได้ไปแบบเห็นหน้าเจ้าก็ยังดีเห็นหลังคาบ้านเห็นหน้าปากซอยแค่นั้นก็ยังดีอะไรแบบเนี้ยถ้าในอดีตแบบเขาจีบคุณยังไม่ติดอะนะมันเป็นความรู้สึกว่าอยากจะขับรถวนๆผ่านไปแถวบ้านคุณที่ทำงานคุณได้รับรู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณยังเปิดไฟคุณยังอยู่ในซอยนี้หลังนั้นอะไรแบบนั้นน่ะนะคะมีพลังงานของแฮงแมน8ดาบอย่าเลิกกับเราเลยนะเรารักเธอมากเราคิดถึงเธอเราอยากอยู่บ้านเดียวกับเธออยากไปสู่ขอเธออยากให้มีเธอเดินดุกดิกดุกดิกอยู่ในสายตาเราตลอดเวลาเสน่ห์ของคุณนะคะคนคนหนึ่งอยากจะ manipulate อยากจะเอาคุณไว้ใน ครอบครองคนเดียวไม่อยากให้คุณออกไปทำงาน ถ้าเขารวยมากๆก็อาจจะให้คุณเป็นแม่ศรีเรือน เป็นภรรยาแบบเลี้ยงลูก อยู่บ้านทำอาหารทำงานบ้าน รอรับความสุขจากเขา เนี่ยค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณ คุณอยากทำให้เขารู้สึกรวยมากๆ มีเงินเยอะๆ จะได้ไม่ต้องแบบให้คุณลำบากออกไปทำงานนอกบ้านเลย ผู้หญิงของเขาจะต้องสุขสบายที่สุดนะคะ คุณทำให้เขาอยากเป็นช้างเท้าหน้า เป็น คนที่แบบเป็นผู้นำครอบครัว และคุณทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าอยากมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะแบบมัดใจมัดกายมัดจิตวิญญาณคุณไว้อยู่กับเขาตลอดไปนะคะ ฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมที่จะแบบว่าเสียสละทุ่มเททุกสิ่งอย่างเพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตแบบนั้นเลยนะคะ ราศีที่ออกมามีเมษนะคะ เมษกุมนะคะ มีตุลนะคะ แล้วก็มีสิงห์ออกมานะคะ คนที่คุณสามารถที่จะมัดใจมัดกายและทำให้เขาแบบไม่ไปไหนไม่เจ้าชู้ แล้วก็อยากอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะวางแผนเก็บเงิน กู้ธนาคารหรือเก็บเงินสดซื้อบ้านสร้างบ้านให้คุณในอีก 4 เดือนหรือ 4 ปีก็ว่าไปนะคะ เขาอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ มีพื้นที่ให้คุณวิ่งเล่นเดินดุกดิกไปมาให้อยู่ในสายตาเขาแบบเนี้ย เขาอยากดูแลอยาก support offer อยากทำให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยโชคดีแค่ไหนที่ได้มีเขาเป็นแฟน เป็นที่รัก เป็นว่าที่ภรรยาสามีนะคะ คนคนนี้วางแผนอนาคตให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาคลั่งมาก หลงมาก ชอบมาก ความน่ารัก ความแบบ limited ความเหมือนแบบ สวยทะลุกล้อง การวางตัว ไลฟ์สไตล์ หรือการแต่งตัว สไตล์การแต่งตัว หรือการวางตัวรอยยิ้ม ความสะอาด เสน่ห์ในตัวคุณที่เขาชอบคลั่งไคล้มาก คุณตัวหอม คุณสะอาด คุณดูแบบ น่าลูบไล้อะ คุณดูหล่อ ดูสวย ดูมีเสน่ห์ ดูแบบ คนอะไร ถือกระเป๋าอะไรก็น่ารัก ใส่เสื้อแบบไหนก็น่ารัก ใส่รองเท้าอะไรก็ดูเท่ไปหมด คุณเป็นคนมีสไตล์นะคะ ความมีสไตล์ของคุณ เขาชอบ Love at first sight รักตั้งแต่แรกพบ เขายังจดจำวันที่คุณกับเขาเจอกันครั้งแรกได้เลยค่ะ คนนี้จดจำ จำเก่ง จำว่าคุณใส่รองเท้าผ้าใบสีอะไร ใส่เสื้อกางเกงกระโปรงสีอะไร ใส่นาฬิกาข้อมือด้านไหนมีรอยสักหรือเปล่า คุณตัดผมสีผมอะไร จำได้กระทั่งติ่งหูคุณน่ะ เห็นข้างหลังเห็นแค่ติ่งหูก็รู้ว่าเป็นคุณน่ะ อยากบอกว่าเสน่ห์คุณทำให้เขาติดตราตรึงใจจำคุณได้ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะคะ แล้วก็จะไม่มีวันปล่อย มีแผนในหัวของเขาอยากจะสร้างบ้าน ซื้อบ้านทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้คุณอยู่กับเขาเป็นแม่ศรีเรือนทำอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นให้เขาแล้วก็คอยเหมือนแบบว่าเลี้ยงลูก อยากจะมีโมเมนต์มีครอบครัวกับคุณนี่คือเสน่ห์คุณคุณเป็นกุลสตรีศรีสยามที่เขาตามหามาทั้งภพทั้งชาติไม่ว่าชาติที่แล้วหรือชาตินี้พอเจอแล้วเขารู้สึกว่า มันใช่เลยคุณเนี่ยแหละใช่เลยโดนใจแน่เลยที่สุดเลยก็คือคุณผู้ฟังนะคะ และการวางตัวของคุณในด้านของการเป็นภรรยาสามีหรือแฟนเนี่ยเขายังบอกว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร คุณจะรู้บริบทในการวางตัว เช่น สมมุติว่าเขาอาจจะคุยโทรศัพท์กับลูกค้าลูกน้องเพื่อนโมโหเหวี่ยงวีนคุณก็จะเหมือนแบบว่าไม่ไปกวนใจไม่ไปถามอะไรเซ้าซี้จนแบบคุยเสร็จแล้วเขามาบอกมาเล่าเอง เสน่ห์ในตัวคุณคือคุณมีมารยาทมากๆนะในการที่แบบเป็นคนที่คบกับเขาอยู่กับเขารักกับเขานะคะ คุณเข้าใจหมดเลย เขาอยากบอกว่าบางทีเขาทำตัวงี่เง่างอแงไม่น่ารัก หัวร้อนเหวี่ยงวีน แต่คุณก็เหมือนแบบว่าโอเคเข้าใจเขาเนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบคุณรู้ใจเขามากกว่าใคร คุณเข้าใจเข้าถึงเขามากกว่าใคร นี่คือเสน่ห์ในตัวคุณที่เขารักหลงปลื้มแล้วก็เสน่หาที่สุด อยากหยุดตรงนี้ที่คุณนะคะ อังคารจันทร์พฤหัสอาทิตย์ได้นะคะ พลังงานคุณกับเขามะเมียมะแม่นะคะมะโรงนะคะ ขานเถาะนะคะ หนูวัวนะคะ happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ